สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศเนาะมาพ้อกับนางน้อยสาวลาวอีกแล้วโอ้พี่น้องเอ้ยดีก็ลืมถือไมค์ลงมาแต่รถเนาะ ดิเดี๋ยวมื้อนี้ดีจะพาทุกคนไปย่างตลาดอยู่ฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะก็คือตอนนี้ดีอยู่ที่ศรีสะเกษ กำลังสิกลับอุบล <laughs> ศรีสะเกษก็เป็นวุ่นๆอยู่เนาะกับสถานการณ์ที่ปะทะกันระหว่างเขมรกับไทย ตอนนี้ดีสิกลับไปอุบลเด้อพี่น้อง ก็เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปแวะไปเบิ่งตลาด โนนคูนเนาะพี่น้องเนาะโอเคจ้าเดี๋ยวพ้อกัน มื้อนี้สาวลาวพาพี่น้องมาตลาดโนนคูนพี่น้องศรีสะเกษ มาเบิ่งกับข้าวตัว บ่รู้ว่า สิมีบ่แนวเรามักเนาะดีเล็งใส่ ยำเนาะทุกคนบ่รู้ว่าสิมีหรือบ่ โอเคเดี๋ยวเราเข้าตลาดกันเลย มาตลาดโนนคูน บ่รู้ว่าสิมีกับข้าวที่ถูกใจเราหรือบ่เดะ เข้ามาแล้ว โอ้ ผักอันนี้คืองามแท้
กระชายก็มีนะจ๊ะพูดคำนั้น
อ่า
กล้วยนะจ้าเอาไปวัดไปว่าได้จ้ากล้วยกล้วย
อื้อฝนก็ตก คนหลายแรง อ่าทุเรียนทุเรียน <laughs> เต็มเป๊ะเลย อืมหมักมะระ ดอกกระเจียว
เออเล่าก่อนก็ได้ก่อนนะมา ไปเบิ่งแล้ว
ของส้มของหวานมีเบิดพี่น้อง
กินจนได้นะมันหิวนะ
ลมใต้ลงหันก็บ่วิดเจ้าของเลยนั่นหน่อยๆนึงสิเอาไปเฮ็ดหยังอ่ะ
นี่เอาไข่เต่าอยู่ คนหลายขนาด ใช่อาหารนี่ นี่อาหารประจำ
เอาหยังค่ะเลือกได้จ้ะ
เอาอันนี้จ้ะถุงหนึ่ง แล้วตักใหม่เลยจ้ะ ร้านประจำ
อืมถุงยี่ห้อนี้มันบ่ดีอย่างตรงนี้ว่ะมัน ผมมันเป็นปุ่มวะลูก
หอยแมงภู่ก็มี
แมงภู่ห้าสิบเด้อค่ะ ลวกใหม่ๆพอน้ำจิ้มด้วยค่ะ อุ๊ย พี่ลืม ไปบอกหอยแมงภู่กับซีแทนน้อง ขอบคุณค่ะ อ้าว
อันนี้สามสิบจ้ะ หึ
ร่วมกันก็ได้นะคะ ยังละสามเลยเนาะ ครึ่งครึ่งนะคะได้
คนหลายแฮงทางก็เปื้อนพี่น้องเอ้ย อืม ไส้กรอกอีสาน
ไปเอาหยาอยู่บ้านเพิ่น อ่ะอันนู้นอ่ะบ่มี
บ่แม่นมาตรฐานบ่เว้ย
มาลาเป็ดปลาเป็ดน้อยเป็ดฟางแยกเครื่องรสจัดมีจ้า
ฮะ จานละร้อย เจ็ดสี่สิบบาท จังวะ
นี่นี่ผู้ดัง
ร้อยห้าสิบบาท ถามมึง หนูเลี้ยงบ่จ้ะ
โบครับโบหนูหน้าครับรับประกันเลยครับ
หนูนาอ๋อ เออ
ใส่บ่วงมากครับ
ป๊าดตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง
เบิ่งง่ายครับเพราะว่าถ้าหนูหนูเลี้ยงเขาจะลงขนขาวแบบนี้เลยครับ
เดี๋ยวโทรโทรถามคนสิกินก่อนจ้ะ
อ่าแล้วใส่บ่วงไว้วาง ไว้วางเสา
อยู่ตลาด อ่า ตลาดโนนคูน คนหลายหลายพี่น้อง เออ แล้วก็แม่ค้าเนาะเขามาถามดีว่าอพยพมาตั้งแต่อัน แต่อิหยังเกาะ อพยพมาตั้งแต่ชายแดนบ่บ่อนที่ว่าเขามีการปะทะกันน่ะนะ ดีก็ตอบว่าบ่แม่นเนาะเพราะว่าเขาเจ้าว่า
เขาคิดว่าอพยพมาจากเขาบ่พี่
เขาเจ้าคิดว่าเราอพยพมาแต่เขาพระวิหารเนาะเพราะว่าเขามาย่างน่ะคนปกติคนบ่หลายปานนี้พี่น้องแต่มื้อนี้คนหลายหลายเขาก็ถามดีเนาะว่าอพยพมานำกันกับเขาบ่บ่เนาะเออแบบดีก็ลงตลาดนี้ตลอดแต่ว่าบ่เคยเห็นคนหลายแบบนี้จักเทื่อเนาะจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนหรือว่าแล้วก็หลายๆคนนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนทุกทุกภาคส่วนเลยบ่ว่าสิเป็นอ่าทหารแล้วก็เอ่อทหารแล้วก็หน่วยงานอิหยังต่างๆเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ประชาชนอิหยังก็ขอให้ปลอดภัยทุกทุกคนเนาะแล้วก็รวมทั้งคนลาวที่อาศัยอยู่ประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้เบิดทุกคนเนาะคลิปนี้ดีก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องไปเลาะตลาดเห็นตั้งแต่คนอพยพกันหลายแฮงเนาะบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามสาวดีแหน่เด้อแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนบ๊ายบาย